ก็มีเรื่องของคนขายานะฮะรุ่นน้องกับรุ่นพี่เนี่ยหักกันเรื่องยาเสพติดนี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยฝ่ายรุ่นน้องครับเอามีดไปฟันรุ่นพี่จนได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยเหตุการณ์เนี่ยมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพนะฮะ วันที่เกิดเหตุนะครับ28 ตุลาคมเวลา 18:23 นาทีจับภาพนี่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยวิ่งออกมาจากบ้านที่อยู่ตรงข้ามร้านค้าชุมชนอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับ แล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านนะครับ จากนั้นผ่านไปไม่กี่นาทีได้มีคนเจ็บที่โดนฟันนะเดินกุมท้ายทอยมาเลยนะครับโดนฟันเข้าไปที่ท้ายทอยนะครับ คนเจ็บชื่อในนัทนะฉายา ในนัท เนตรใหญ่ตาสิบทิศโอ้โหนี่ฮะนี่ขนาดตาสิบทิศนะฮะโดนฟันหลังนี่ไม่รู้เรื่องนะครับแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ นี่ ในนัทหรือธนากรติตะระวัฒน์อายุ 25 ครับถูกฟันเจ็บนะฮะส่วนคนก่อเหตุนะฮะชื่อพิชิตชัยพลบุญหรือฉายาเนตรน้อยอายุ 19 นะครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยนายเนตรน้อยเนี่ยนะฮะ เดินทางเนี่ยไปมอบตัวกับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยสาเหตุ ที่ไปฟันในนัทเนี่ยเพราะว่าไปทวงเงินค่ายากับในนัทซึ่งเป็นรุ่นพี่เขาอ้างว่าในนัทเนี่ยขโมยยาบ้าไป3แถวจำนวน30 เม็ด แล้วก็พอไปทวงถามเอาเงินเนี่ยก็ไม่ได้แถมยังเห็นในนัทรุ่นพี่เนี่ยเอายาบ้ามาเสพต่อหน้าต่อตาซึ่งเขาเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นยาของเขาที่โดนขโมยไปนะครับ เดี๋ยวลองฟัง รุ่นน้องที่ก่อเหตุเนี่ยเอามีดไปฟันรุ่นพี่นะฮะ
แสดงว่าแม่นมีแหลมดวงมีแหลมดวงดำๆแม่นบ่
ผิดใจกับเรื่องหยัง
เรื่องเงิน
เรื่องเงินเงินค่าหยัง ค่ายาบ่
บอกตรงๆโลด
ครับผิดใจกับเรื่องค่ายา
บ่ครับ ค่ายาอันนั้นบ่รู้นำเพิ่นก็คือว่าเพิ่นยืมเงินผมไป
ยืมไปหลายปานใด
หือ
ยืมไปหลายปานใด
ทีแรกอะเอาไป200แล้วบัดทีนี้คือเพิ่น มาลักของ
ไปลักของลักหยังเราไป
คือ บ่ยอมรับสารภาพแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดนอกจากเลาเขาเห็นกันเบิดเด็กน้อยหั้น
เออ
อยู่หลัง
ในเนตรรุ่นน้องเนี่ยบอกว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะฟันหรอกเห็นในนัทเนี่ย
นั่นล่ะ หลังจากมึง ฟันแล้วมึงเลยมากัน มึงมีมีดมึงสิไปเขาฟ้ามึงแล่นขึ้นไปทางเฮียนเขา
ทำท่าเนี่ยถือมีดจะมาใส่เขาก่อน
เนี่ยไปเฮียนไปเฮียนเก่ง
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เลยทำไปเพื่อป้องกันตัวนะครับ หลังจากก่อเหตุก็เอามีดไปทิ้งที่ใต้ต้นมะยมตรงข้ามร้านค้ากองทุนหมู่บ้าน พอตอนเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยนะรู้สึกสำนึกผิดจึงไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หลบหนีนะฮะ แล้วก็ทำไปเพื่อป้องกันตัว นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยมีพลเมืองดีคนหนึ่งฮะ ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยมีคนมาขอความช่วยเหลือนะฮะ บอกว่าเนี่ยถูกฟันเขาที่คอเนี่ยเขาก็เลยบอกให้นั่งก่อนจากนั้นก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยนะครับ นี่นะฮะ ก็บอกตอนนั้นคนเจ็บก็อยู่ในอาการพูดจาวกไปวนมาท่าทางเหมือนคนเมายานะพูดไม่รู้เรื่องนะจับใจความได้ว่าเนี่ยถูกรุ่นน้องเนี่ยฟันคอมา นี่นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย ฉายาเนตรใหญ่ตาสิบทิศนี่ไอคนที่โดนฟันนี่นะแต่โดนฟันไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะ ไม่รู้ฉายาตาสิบทิศเนี่ยตอนนี้เหลือทิศเดียวแล้วป่ะนะอ่ะอย่างไรก็ตามทางตำรวจก็เดี๋ยวสอบปากคำ ทั้งสองฝ่าย ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป ภาพจอขวานี่พลเมืองดีนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือคนเจ็บนะครับนี่นะครับ